สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย แม่ผู้ใหญ่ปูนาคนเก่าคนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวลูกสาว นาราแนนเด้อแม่เด้อแม่ เห็นชุดนี้เห็นลูกสาวใส่ชุดนี้แล้วอดรีวิวไม่ได้แม่ ถึงความสวยความสง่างามแม่ รอยยุงรอยยิ้มแม่เมืองสวยวันสวยคืนทุกคนขาเป็นอีกหนึ่งศิลปิน เออที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าบุคลิก ไม่ว่าหุ่น ไม่ว่าเรื่องหน้าตรงหน้าตาแม่ เออ การลงการร้องการแสดงบนเวทงเวทีแม่ คือเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่แม่ผู้ใหญ่รีวิวมาตั้งแต่ต้นฤดูจนถึงโค้งสุดท้ายของการที่จะปิดฤดูกาลแล้วแม่ เห็นการเปลี่ยนแปลงดาราแนนมาก ไม่ได้อวยนะคะ ทุกคนขา ใครมีความคิดเห็นว่าดาราแนนพัฒนาขึ้นมาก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  ให้คอมเมนต์มาค่ะ พูดคุยกันนะคะ ว่าจริงหรือไม่จริง โดยส่วนตัวแม่ผู้ใหญ่นี่คือสิ่งที่เห็นในชัดเลยคือเรื่องความสวย ลูกสาวได้สวยขึ้นมาก รอยยิ้มคือเบิกบงเบิกบาน และเป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานทุกคนขาทุกครั้งที่ไปเห็นน้อง ไม่ว่าจะแสดงหน้าเวทีหรือเห็นที่หลังเวที คือน้องจะมีความสุขกับการแสดง มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายแม่ ถึงจะเหนื่อยถึงจะอะไรคือน้องมีความสุข คือมันเป็นอาชีพที่น้องรักทุกคนค่ะถ้าที่แม่ผู้ใหญ่ดู แม่ จากนางงามผันตัวมาเป็นหมอลำนี่ มันทรหดเลยแม่ การดงเดินทางแม่ หมอลำไม่ใช่ว่าชีวิตที่จะแบบสุขสบายนะคะ ใครไม่อึด ใครไม่อดทนจริง ๆ แม่ทำอาชีพนี้ไม่ได้ เออ แม่ขึ้นเหนือลงใต้แม่ เดินทางแต่ละวันแม่ เออ ถ้าคนใจไม่รักจริง ๆ ในการร้องการรำหรือการเป็นศิลปินหรือสวมจิตวิญญาณ เป็นศิลปินจริง ๆทำไม่ได้ เธอ ใจต้องเอาจริง ๆ แม่ ชีวิตหมอลำต้องเป็นคนที่เก่งเท่านั้นแม่ขาเพราะชีวิตเดินทางทุกวันแม่ ต้องเป็นคนที่เก่ง ร่างกายต้องบึกต้องแบบ แบบแข็งแรงจริง ๆ ค่ะ ทุกคนขา เออ อีลีแม่ แล้วก็การพัฒนาของน้องจนมาจนถึงทุกวันนี้แม่ผู้ใหญ่นี่แบบ คืออวยลูกสาวได้เต็มปากเต็มคำเลย ไม่เสียแรงที่รีวิว ลูกสาวตั้งแต่ต้นฤดูจนจะปิดฤดู เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง และทำให้เราเป็นคนรีวิวและเชียร์คือภูมิใจค่ะทุกคนค่ะ เออกับดาราแนน ผลงานคือประจักษ์ค่ะ เอากดหัวใจรัวกดไลค์กดแชร์วนไปแม่ อืมเป็นกำลัง